วิธีการเปลี่ยนไส้นะคะ ก็คือถอดปลั๊กก่อนนะคะ ขั้นต้น แล้วก็
โทษ
เปิดฝาค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆอย่างนี้นะคะ
โอเค
ส่วนอันนี้ก็คือถ้าไม่มีอุปกรณ์สีฟ้าๆใช้นิ้วจิกค่ะ เพื่อให้วงแหวนนี้แนบไป
แป๊บหนึ่ง
แล้วก็ดึงออกพร้อมๆกัน ไม่ออกเห็นไหมคะ มีฟ้าๆจะดี เอาดึงไม่ออกดึงอันเล็กก่อนก็ได้ แล้วค่อยดึงอันโต นี่ค่ะ
โอเค
จากนั้นก็คือ หมุนนะคะ เหมือนกระติกน้ำเลย แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้จะมีลิฟต์ก็คือยกขึ้นอย่างนี้ ให้เอานิ้วประคองนี่นะคะ แล้วก็นิ้วโป้งดันก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ ไส้ก็จะขึ้นมาแล้ว วิธีเปลี่ยนไส้ก็คือหมุน หมุนตรงนี้นะคะ หมุนออกมา หมุนก็จะหลุดออกมาเอง แล้วก็เอาไส้ใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็หมุน แค่นี้ค่ะ กึ๊ก จนสุดละ ไปไม่ได้ละ
อ่า อ่า
คราวนี้ก็เอามาใส่ในนี้นะคะ ให้สังเกตตรงนี้ นี่จะมาสอดคล้องกับตรงนี้ ก็คือยื่นๆกับ อันนี้นะคะลงปึ๊บ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ลงปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้ลง ก้านนี้กดลงนะคะ
ยกขึ้นหน่อย
ยกขึ้นหน่อย โอเคแล้วกดลง
เอออ่ะ แล้วกดลง
ก็คือเช็ดให้แห้ง ยืมผ้าคีริ้วบ้านแอม นะคะ เช็ดให้แห้งก่อน แล้วจากนั้นก็ ใส่ หมุนอย่างนี้นะคะ พอหมุนเสร็จแล้วก็ เอา สาย
อืม
ที่เป็นข้องอเนี่ย เสียบอันนี้อันเล็กก็ใส่อันเล็กรูเล็ก
อืม
จนแน่น แล้วก็อันใหญ่ก็ใส่อันใหญ่ เนี่ยค่ะวิธีเปลี่ยน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ค่ะ
จนถึงเส้นล็อกของมัน
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะมียื่นๆ แล้วก็อันนี้ก็คือใส่ลงไป ตรงนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ก็คือมีตัวนี้เขามาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงข้องอนี่ ใส่ให้ตรงล็อกอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็เช็คให้มันแน่น
อืม
นะคะ จากนั้นก็คือปิดฝา มันจะลงพอดี
โอเคเป็นนั้นเสร็จอ่ะ
นะคะ เป็นอันเสร็จ